แมวส้มตัวหนึ่งอยากใช้หางของตัวเองตกปลา เมื่อหางแกว่งไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่นานก็มีปลาตัวเล็กถูกดึงดูดเข้ามา ผ่านไปได้ไม่นาน ความเจ็บปวดก็แล่นมาที่หางของแมวน้อย มันรีบดึงปลาขึ้นฝั่งทันที เดินมาที่ลานกว้างเพื่อเตรียมตัวกินให้อิ่มท้อง แต่ไม่คาดคิดเลยว่า ทันใดนั้นมีขนมกรอบหน้าด้านวิ่งเข้ามา และแย่งปลาของแมวส้มไปอย่างไม่เกรงใจ แต่ทันทีที่ขนมกรอบก้าวออกไป ก็เจอกับหมีดำตัวหนึ่ง ขนมกรอบเห็นท่าไม่ดี จึงหิ้วปลาหนีไปอย่างรวดเร็ว หมีดำจึงหันเป้ามาที่แมวส้มแทน แมวส้มตกใจจนต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้ และตัวสั่นเทาด้วยความกลัว แต่หมีดำตัวนี้ก็ไม่คิดจะปล่อยอาหารตรงหน้าหลุดมือไปง่าย ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นว่าความอันตรายคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า เจ้าแมวส้มรีบใช้ท่าไม้ตายที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษทันที หมีดำพลั้งเท้าเสียหลักตกลงมาจากต้นไม้ เจ้าแมวส้มจึงเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เห็นได้ชัดว่าที่นี่ไม่มีที่ให้มันพักพิงอีกต่อไป มันตัดสินใจไปที่ริมหน้าผาเพื่อหาของกินอย่างอื่น แต่เหล่านกนางนวลบนฟ้ากลับคิดว่าเจ้าแมวจะทำร้ายลูกของพวกมัน พวกนกใช้ความได้เปรียบที่บินได้รุมโจมตีเจ้าแมวพร้อมกัน และบนหน้าผาที่ลาดชันแห่งนี้ เจ้าแมวเพื่อเอาชีวิตรอด จึงต้องเลือกกระโดดลงไปข้างล่าง โชคดีที่คลื่นทะเลซัดมันขึ้นฝั่ง ตอนนี้มันทั้งหนาวและเปียกชุ่ม แถมยังหิวจนแทบไม่ไหว แต่ในขณะนั้นเอง มันเห็นกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกล ราวกับเห็นแสงแห่งความหวังมันรีบวิ่งไปที่นั่น แต่เมื่อเจ้าแมวเห็นสภาพที่ทรุดโทรมของกระท่อม ความรู้สึกสิ้นหวังถาโถมเข้ามาทันที เพราะบ้านเก่าๆแบบนี้ไม่มีอาหารอยู่แน่นอน แต่ว่าที่นี่อย่างน้อยก็ช่วยให้มันหลบเลี่ยงอันตรายจากข้างนอกได้ แต่ไม่คาดคิดเลยว่าหมีดำตัวนั้นวิ่งไล่ตามมาเหมือนสุนัข ไม่นานนัก มันก็ได้กลิ่นของลูกแมวและเข้ามาในบ้าน ไม่นานมันก็เจอลูกแมวที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชัก มันยืดตัวขึ้นทันทีพยายามพลิกตู้ลงมา ลูกแมวจึงต้องออกมาจากข้างใน กระโดดขึ้นไปบนหลังคา บังเอิญไปชนเข้ากับลูกบอล ลูกบอลหล่นกระแทกหัวหมีดำอย่างแรง ทำให้มันตกใจกลัวขึ้นมาทันที คิดว่ามีมนุษย์อยู่แถวนี้ มันจึงรีบหนีออกไปจากที่นี่ แม้ว่าลูกแมวจะรอดมาได้อีกครั้ง แต่ปัญหาความหิวของมันยังไม่หมดไป มันจึงต้องไปที่สนามหญ้าเพื่อกินหญ้าและดอกไม้แก้หิว แต่ทันใดนั้นเอง กวางดาวตัวหนึ่งเห็นมันเข้า มันมองดูลูกแมวที่น่าสงสาร แต่ก็จนใจที่ตัวเองไม่มีอาหาร จึงต้องพาลูกแมวไปยังที่ที่ตนเองดื่มน้ำให้ลูกแมวดื่มอย่างเต็มที่ แม้มันจะดูน่าเบื่อ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย และแล้ว พวกมันก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน พวกมันวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานบนทุ่งหญ้า พอเหนื่อยก็จะนอนซบกัน หลังจากบอกลากัน ลูกแมวก็ออกเดินทางตามหาอาหารอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันฉลาดขึ้นมาก มันเห็นสุนัขจิ้งจอกระหว่างทาง คิดว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์กินเนื้อ ถ้าตามไปก็น่าจะมีเนื้อให้กิน และก็เป็นจริงตามคาด มันเห็นสุนัขจิ้งจอกขุดเนื้อชิ้นใหญ่ขึ้นมาจากดิน แล้วก็เอาเนื้อไปฝังไว้ที่อื่น พอจิ้งจอกเดินจากไปไกล ลูกแมวก็เริ่มคลานเข้าไปอย่างระมัดระวัง แล้วขุดเอาเนื้อที่สุนัขจิ้งจอกฝังไว้ขึ้นมา กินจนท้องอิ่มอย่างเต็มที่ แต่พอตกกลางคืน ลูกแมวก็ต้องไปหลบอยู่บนต้นไม้ เพื่อใช้เป็นที่พักพิงของตัวเองอีกครั้ง นกฮูกเห็นว่าเจ้าแมวตัวน้อยดูคล้ายกับตัวมันเองอยู่บ้าง จึงยกที่อยู่ของตัวเองให้กับมัน แล้วเรื่องก็เป็นเช่นนี้ เจ้าแมวตัวน้อยก็หลับสนิทอย่างรวดเร็ว มันฝันถึงวันที่มีความสุขในฟาร์ม เพราะมันมีเพื่อนที่แสนดีอยู่ตัวหนึ่ง แม้ว่าพวกมันจะต่างสายพันธุ์กัน แต่มันก็เล่นด้วยกันบ่อยๆ พวกมันยังช่วยกันดูแลฝูงไก่ในฟาร์มอีกด้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ไก่ตัวหนึ่งออกไข่ฟองหนึ่ง แม้ว่าสุนัขจะไม่รู้ว่านี่คืออะไร แต่หลังจากที่มันเลียเบาๆ มันก็รู้สึกได้ว่าข้างในมีชีวิต มันตื่นเต้นและเก็บไข่ไว้ในอ้อมอก ดูแลมันอย่างทนุถนอม แม้ว่าเจ้าแมวตัวน้อยจะพยายามเข้าใกล้ สุนัขก็จะไล่มันไป เจ้าแมวเห็นว่าสุนัขให้ความสำคัญกับไข่มากขนาดนี้ ตัดสินใจเป็นพ่อบุญธรรมร่วมกับเจ้าหมา ต่างช่วยกันให้ความอบอุ่นเพื่อฟูมฟักชีวิตน้อยๆ นี้ เพื่อให้ไข่ฟักออกมาอย่างสงบ ลูกแมวจะคอยตบลูกนกที่ร้องเจี๊ยวจ้าวเหล่านี้ เจ้าหมาที่ปีนต้นไม้ไม่ได้ก็รับผิดชอบสัตว์ที่อยู่บนพื้น แต่ขณะที่พวกมันออกไปข้างนอก เม่นตัวหนึ่งเริ่มจ้องจะขโมยไข่ พี่น้องสองตัวที่อยู่ข้างนอกก็สังเกตเห็นว่าไข่กำลังตกอยู่ในอันตราย ขณะที่เม่นกำลังจะทำสำเร็จ พวกมันกลับมาทันเวลา แล้วก็ไล่เม่นกลับเข้าไปในโพรง ลูกแมวยังอยากไล่ตามต่อ แต่ไม่ทันระวังโดนหนามของเม่นทิ่มจนต้องถอยกลับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ลูกน้อยในไข่ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหว ชีวิตน้อยๆค่อยๆฟักออกมาจากไข่ต่อหน้าต่อตาพวกมัน พี่น้องสองคนมองดูฉากการกำเนิดของชีวิตใหม่อย่างไม่อยากเชื่อ แต่ไม่คาดคิดเลยว่า ลูกเจี๊ยบกลับคิดว่าน้องหมาเป็นแม่ สัตว์รอบข้างต่างก็คิดว่ามันเป็นลูกผสมระหว่างไก่กับหมา น้องหมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง มันจึงพาลูกเจี๊ยบกลับไปหาแม่ไก่ แต่ไม่คาดคิดเลยว่า ลูกเจี๊ยบกลับวิ่งกลับมาหาน้องหมาเอง แมวเหมียวถึงกับอดหัวเราะเยาะไม่ได้ น้องหมาโมโหมากจนทะเลาะกับแมว ส่วนลูกเจี๊ยบก็ยืนหัวเราะคิกคักอยู่ข้างๆ มันเกือบจะรู้ตัวแล้วว่า น้องหมาตรงหน้านี้ไม่ใช่แม่ของมันจริงๆ หลังจากขอบคุณพี่น้องทั้งสอง ลูกเจี๊ยบก็กลับไปหาแม่ไก่ น้องหมาและแมวเหมียวก็โล่งใจไปตามๆกัน พวกมันกลับไปใช้ชีวิตเล่นสนุกเหมือนเดิม แต่แล้วในวันนั้น ตอนที่พวกมันเล่นซ่อนแอบด้วยกัน ลูกแมวซ่อนตัวเพื่อไม่ให้เจ้าหมาตามหาเจอ มันแอบเข้าไปในกล่องที่ลอยอยู่ในแม่น้ำ แต่ไม่คิดว่ากล่องนั้นกำลังลอยไปตามน้ำ ลูกแมวตกใจร้องลั่นไม่หยุด เจ้าหมาเห็นเข้าก็ตกใจไม่แพ้กัน มันรีบวิ่งตามไปอย่างร้อนรน ถึงขั้นกระโดดลงไปในกระแสน้ำเอง แต่กระแสน้ำนั้นเชี่ยวเกินไป เจ้าหมาไม่สามารถตามไปทันได้ ที่แย่กว่านั้นก็คือ มีหมีดำโผล่มาข้างหน้าลูกแมว เมื่อมันเห็นลูกแมวที่อยู่ไม่ไกลนัก มันไม่ลังเลเลยรีบตรงไปที่กลางแม่น้ำ เตรียมจะจับเจ้าเหมียวแสนอร่อยตัวนี้ แต่ในช่วงเวลาที่คับขันนั้นเอง เจ้าหมาก็ไล่ตามมาทัน และขวางเจ้าหมีดำเอาไว้ มันรู้ว่าตัวเองสู้เจ้าตัวใหญ่นี้ไม่ไหว แต่อย่างน้อยก็ช่วยยื้อเวลาให้ลูกแมวหนีไปได้ เมื่อลูกแมวลอยไปไกลขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ในวินาทีสุดท้ายลูกแมวเห็นเจ้าหมาถูกหมีดำคว้าตัวไป เจ้าแมวตัวน้อยสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงที่ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ถึงแม้มันจะกลัวมาก แต่มันก็ยังเดินตามเสียงนั้นไป ปรากฏว่าขาหมูของลูกหมูตัวหนึ่งติดอยู่ตรงนั้น เจ้าแมวปลอบลูกหมูไปด้วย พร้อมกับช่วยดึงกิ่งไม้ที่ขาหมูติดอยู่ออก การกระทำที่แสนดีของเจ้าแมว ทำให้มันกับลูกหมูกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ลูกหมูถึงกับพาเจ้าแมวกลับไปที่ฝูงหมู แม่หมูต้องการขอบคุณความช่วยเหลือของเจ้าแมว จึงมอบอาหารพิเศษให้มันด้วยความตั้งใจ เจ้าแมวก็ไม่เกรงใจเลย มันดื่มกินอย่างอร็ดอร่อย เพลิดเพลินไปกับความสุขที่ได้มานี้ หลังจากกินจนอิ่มหนำสำราญแล้ว เจ้าแมวยังต้องออกเดินทางกลับไปที่ฟาร์ม แต่สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือ เจ้าสุนัขไม่ได้ตายจากการถูกหมีดำกัดกิน มันออกตามหาข่าวคราวของลูกแมวตลอดทาง มันวิ่งไปตามทิศทางของแม่น้ำ แม้จะตกลงไปในหลุมก็ตาม มันก็ยังลุกขึ้นยืนและมุ่งหน้าตามหาลูกแมวต่อไป ไม่รู้ว่าผ่านการสะดุดล้มมาแล้วกี่ครั้ง เจ้าหมาจึงพบกล่องใบนั้นในหนองน้ำแห่งนี้ แต่ข้างในกลับไม่พบร่องรอยของลูกแมว มีเพียงขนนกกาที่อยู่ในนั้น ในตอนนี้เจ้าหมาน่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ลูกแมวน่าจะพบกับเรื่องไม่คาดฝัน แต่มันไม่ต้องการคิดฟุ้งซ่านอีกต่อไป มันจึงเดินตามทางมาถึงชายหาดที่ลูกแมวเคยผ่านมา แต่มันไม่รู้เลยว่า ตอนนี้เป็นเวลาน้ำขึ้น ระหว่างที่ค้นหามันกลับติดอยู่บนโขดหิน มันจ้องมองชายฝั่งที่อยู่ไกลออกไปอย่างหมดหนทาง ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด จู่ๆก็มีเต่าแก่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ เมื่อเห็นว่าเจ้าหมาต้องการความช่วยเหลือ เต่าแก่จึงยื่นข้อเสนอให้เจ้าหมายืนบนหลังของมัน แบบนี้ก็สามารถพามันกลับไปที่ฝั่งได้แล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าเต่าแก่ เจ้าหมาสามารถกลับไปถึงฝั่งได้ในที่สุด หลังจากกล่าวคำขอบคุณ เจ้าหมาก็ออกเดินทางตามหาคู่หูของมันต่อ แต่แม้จะหามาหลายวัน เจ้าหมาก็ยังหาลูกแมวไม่เจอ มันนั่งอยู่บนกองหญ้ามองไปยังที่ไกลๆ แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือ ลูกแมวอยู่ใกล้ๆกำลังหาทางกลับบ้าน แต่ไม่คาดคิด ในตอนนั้นเองงูเหลือมตัวหนึ่งจ้องมองไปที่ลูกแมว ในช่วงเวลาคับขัน ลูกแมวใช้ท่าไม้ตายที่เรียนรู้มาจากบรรพบุรุษอีกครั้ง แต่กลับไม่เป็นผลกับเจ้างูเลยแม้แต่น้อย ทำได้เพียงค่อยๆถอยหลังไปทีละก้าว แต่ไม่คาดคิดมาก่อน กิ่งไม้ก็หักลงอย่างกระทันหัน ลูกแมวตกลงไปในหลุมกับดักของมนุษย์ทันที ความสูงของหลุมนี้เป็นอุปสรรคที่มันไม่สามารถข้ามไปได้ จึงได้แต่ร้องเสียงดังอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ สุนัขได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของลูกแมว เวลาผ่านไปนานขนาดนี้ มันได้เจอเพื่อนที่มันเฝ้าคิดถึงมาตลอดในที่สุด มันตื่นเต้นจนวิ่งวนอยู่กับที่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการช่วยลูกแมวออกมา ไม่นานนัก สุนัขก็คิดหาวิธีได้ มันไปหามาเชือกเส้นหนึ่งจากใกล้ ฮ่าฮ่า มันคาบปลายเชือกด้านหนึ่งไว้ แล้วโยนปลายอีกด้านลงไปในหลุม ด้วยความร่วมมือของสุนัขและลูกแมว ลูกแมวก็ถูกช่วยขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากที่ต้องห่างกันไปนานขนาดนี้ ทั้งคู่ก็อดกลั้นความดีใจไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ พวกมันต่างคิดถึงกันและกันอย่างสุดหัวใจ หลังจากเล่นกันอย่างสนุกสนาน พวกมันตัดสินใจเดินล้อแม่น้ำกลับไปยังฟาร์มด้วยกัน แต่ระหว่างทาง แมวสีขาวที่โผล่มาอย่างกระทันหันทำให้เรื่องราวของพวกมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะลูกแมวถูกมันทำให้หลงไหลเข้าเสียแล้ว วิ่งเข้าไปทักทายอย่างกล้าหาญ ไม่นานนัก พวกมันก็กลายเป็นคู่รักกัน เจ้าแมวขาวยังตัดสินใจกลับไปที่ฟาร์มพร้อมกับเจ้าแมวตัวน้อย ตลอดทางพวกมันแสดงความรักและหวานแหววไม่หยุด ส่วนเจ้าหมาก็ได้แต่ตามหลังและรับบทเป็นผู้ชมความหวาน ทำให้เจ้าหมาเสียใจอย่างหนัก ในที่สุดมันก็เสนอที่จะแยกทางกันไป แทนที่จะต้องดูความหวานตลอดทาง มันยอมเป็นหมาโสดดีกว่า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฤดูใบไม้ร่วงก็เข้าสู่ฤดูหนาว แมวสองตัวจำเป็นต้องหาที่พักชั่วคราว ส่วนเจ้าหมายังคงเดินทางกลับบ้านต่อไป แต่ในขณะนั้นเอง มันเห็นหมาตัวเมียตัวหนึ่งอยู่ไม่ไกล ทั้งสองสบตากันเพียงแวบเดียว แต่ก็ทำให้หัวใจของเจ้าหมาเต้นไม่หยุด ดังนั้นมันจึงเลียนแบบแมวเข้าไปทักทายอย่างกล้าหาญ สุนัขสองตัวผูกสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว พวกมันเดินทางมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งเพื่อใช้เป็นที่พัก ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าแมวได้ให้กำเนิดลูกแมวห้าตัวอย่างปลอดภัย ในเวลาเดียวกัน ท้องของคู่สุนัขก็เริ่มมีสัญญาณเช่นกัน มันก็กลายเป็นพ่อไปในที่สุด แต่ฤดูหนาวยังเหลืออีกหนึ่งเดือนเต็ม หากต้องเลี้ยงดูเหล่าลูกๆเหล่านี้ สุนัขต้องออกไปหาอาหาร แต่มันค้นหามานานมาก ก็ยังไม่พบอาหารใดๆ เลย พายุหิมะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า สุนัขแทบจะหมดแรงลง ด้วยความอ่อนล้ามันล้มลงกับพื้นในที่สุด ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต มันนึกถึงครอบครัวที่กำลังรออยู่ และอาหารที่ลูกๆกำลังต้องการ ในชั่วพริบตา ร่างกายของสุนัขเต็มไปด้วยพลังขึ้นมาทันที มันบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นยืน เมื่อพายุหิมะสงบลง มันก็เห็นบ้านอยู่ไม่ไกลนัก เมื่อมันมาถึงที่นั่น ผนังไม่ได้มีแค่ปลาตากแห้งอยู่เต็มไปหมด เพื่อนพ้องของพวกมันก็อยู่ที่นี่ด้วย พวกมันต่างก็ยืนยันว่าต่างฝ่ายต่างมีลูกของตัวเองแล้ว พวกมันร่วมมือกันอีกครั้ง เจ้าหมาสามารถเอาอาหารมาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากบอกลาเสร็จมันก็วิ่งตรงไปที่ทางเข้าถ้ำอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้นมันก็ได้ให้สัญญากับเจ้าแมว ว่าพวกมันจะกลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง ลูกๆของพวกมันก็เหมือนกับตอนที่พวกมันยังเป็นเด็ก เล่นด้วยกัน วิ่งเล่นหยอกล้อกัน เหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ในฤดูใบไม้ผลิที่แสนสดใส เติมเต็มภาพให้ดูมีชีวิตชีวา หลังจากที่เจ้าแมวและเจ้าหมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกมันก็เริ่มออกเดินทางกลับไปยังฟาร์ม นี่คือภาพยนตร์ที่ถ่ายทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไม่เพียงแต่ไม่มีเทคนิคพิเศษใดๆ แต่ยังใช้สัตว์จริงๆแสดงอีกด้วย